ถ้าได้ออกงานไหนสื่อก็รุมไมค์ทุกครั้งอะนะคะสำหรับดีเจมะตูมเตชินค่ะ ชื่อนี้มีดราม่าตลอดเจ้าตัวก็รู้ดีอะนะคะ ถ้าเจอสื่อถามวันนี้มะตูมมีเรื่องอะไร บางทีก็มีเรื่องร้อนๆมาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันค่ะ เห็นยิ้มแย้มแบบนี้อะนะคะมะตูมบอกว่าประสบการณ์ในวงการบันเทิง เจ็ด ปี เป็นประสบการณ์หนักๆค่ะ ถึงกับบอกว่าวงการบันเทิงเป็นโรงเรียนดัดสันดานที่โหดที่สุด เล่าให้ฟังจากเคสของตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าดังมาจากโลกโซเชียล พอมีพื้นที่ในวงการบันเทิงก็ยอมรับเลยนะคะว่าหลงชื่อเสียงไม่เชื่อไม่ฟังใครค่ะ การแสดงความเห็นหลายอย่างก็ออกมาแบบมิสมั่นนะนะคะ หรือว่าไม่แคร์อะไรเลย กลายเป็นคนที่โดนกระแสตีกลับแรงถึงขนาดเคยอ่านคอมเมนต์แล้วเกือบคิดสั้น เลยอยากฝากถึงคนที่เข้าวงการแล้วเริ่มมีชื่อเสียงนะคะ ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ
เลยอ่ะบางคนเขาอาจจะเติบโตจากประสบการณ์แต่ส่วนตัวตูมมองว่าตูมเติบโตและเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองตูมก็เลยคิดว่ามันก็คงจะดีนะถ้าเราเอาข้อคิดหรือเอาความผิดพลาดของเราอ่ะมาเป็นวิทยาทานบอกคนต่อเพื่อให้เขาแบบคือเราไม่ได้ออกมาพูดเพื่อให้เขาชอบเรามากขึ้นแต่เราออกมาพูดเรื่องของเราเพื่อให้เขารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ให้มีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้นตูมว่าก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้มากกว่า ตูมว่ามัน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 ใช้คำนี้ดีกว่าครับคำว่าหลงไม่ว่าจะเป็นหลงอะไรก็แล้วแต่มันมีคำว่ากิเลสเข้ามามันมีความอยากเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพในวงการบันเทิงนักข่าวก็สามารถหลงผิดได้ถูกต้องไหมครับทุกอาชีพพนักงานออฟฟิศเอ่ยแรงงานเอ่ยสามารถหลงได้หมดเพราะฉะนั้น ตูมไม่ไปตัดสินอาชีพไหนดีกว่าว่าหลงได้ไหมมากแค่ไหนแต่วงการบันเทิงเนี่ยมันหลงแสงสีได้ง่ายที่สุดเพราะมันเป็นเป็นที่ล่อตาล่อใจเท่านั้นเองครับก็เลยก็เลยคิดว่าโอเคในยุคสมัยนี้คนศิลปินในวงการอาจจะต้องแบบโคตรจิตแข็งและมีสติมากๆวันนี้คุณเป็นที่รักได้ถ้าคุณทำอะไรพลาดนิดนึงคุณสามารถเป็นที่ชังได้เช่นเดียวกันครับ
คอมเมนต์ในโลกโซเชียลที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเห็นทีไรเครียดค่ะ อ่านทั้งหมดเลยนะคะ จากคำชมคำบูลลี่คำว่าต่างๆ ตอนนี้ก้าวข้ามมาหมดได้แล้วนะคะ อย่างฉายาจากชาวเน็ตที่แอบแซะว่าตูมสนิทคือชอบโพสต์ภาพกับดาราแถวหน้า ตอนนี้ปล่อยผ่านไม่ซีเรียสค่ะ พลิกเป็นโอกาสเอามาใช้เป็นชื่อคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องการพูดจาตอนนี้เห็นเลยค่ะว่าต้องระวังถ้อยคำมากขึ้น ใช้ชีวิตแบบมีสติ โดยตอนนี้นะคะที่ enjoy มากเลยคือการออกกำลังกายค่ะ จนคิดว่าอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพ เพราะมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในยุคนี้คือสุขภาพเนี่ยแหละค่ะ ก็น่าจะเป็นช่องทางที่ได้แชร์เรื่องราวดีๆของตัวเองค่ะ